คะจะ 40 แล้ว แต่ทำไมแม่โบยังคงความอ่อนเยาว์ได้ขนาดนี้คะ เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยค่ะ แล้วทุกครั้งที่ได้ยินคำถามแบบนี้นะคะ ก็จะดีใจมากค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ แค่ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ แต่ก็ต้องมีตัวช่วยดีๆนะคะ มาช่วยเสริมในเรื่องของความงามแล้วก็สุขภาพอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้จะบอกว่าโบได้ลองคอลลาเจนอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ดีๆค่ะ นี่เลย SWP Ultimate Collagen Plus นะคะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่มีส่วนผสมหลักจากไตรเปปไทด์สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ และเขาก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ และก็ยังมี zinc ค่ะ ช่วยในเรื่องสิว แคลเซียม ช่วยบำรุงกระดูกผมแล้วก็เล็บ แล้วก็มีวิตามินซีค่ะ ช่วยในการดูดซึมคอลลาเจนนะคะ แถมยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยจ้ะ ส่วนวิธีรับประทานก็ง่ายๆค่ะ แค่ผสมลงในน้ำเปล่านะคะ หรือว่าน้ำผลไม้ที่เราชื่นชอบ 1-2 ช้อนค่ะ ดื่มเป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ไม่คาว ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นรับประทานง่ายค่ะ ไปลองกันค่ะ